เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH วันนี้มันอยู่ในเกม Zone Four อีกแล้ววันนี้ก็มี patch ใหม่อัปเดตเข้ามานะ ก็มีไม่มีอะไรมากมีแค่อัปเดตของเข้ามาใหม่ในอ่าเขาเรียกอะไรไข่ไข่ แซด เอ็ม อ่ะแล้วก็มีไข่อันใหม่เป็นไข่ตัวนี้ครับผม นี่ นี่ไข่ Go Fire ก็คือจะเป็นชุดเขาเรียกกันว่าชุดไอรอนแมนนะนะในเกมนะอืมใส่แล้วมัน E ได้ E มันก็จะเป็นการยิงเลเซอร์ออกไปด้านหน้า เซตนี้ผมเคยเล่นอยู่ตอนอยู่เซิร์ฟ เซิร์ฟ Golden Soft ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด อืม ที่มันแจกฟรีแล้วมันมันปั๊มได้อะ <laughs> เออ มันปั๊ม ปั๊ม ปั๊มจำนวนวันของเซตได้ เออ ผมจำได้ ผมเคยเล่นอยู่ อ่ะ ผมนี่ผมจะมาลองเปิดดูสัก ผมซื้อมาสิบห้าใบอะ ซื้ออีกสักใบไหม ไม่เอาเดี๋ยว เอาสิบห้าใบที่ผมซื้อมาแหละเนาะ เดี๋ยวลองเปิดดูว่าเราจะได้อะไรไหม ก็สิบห้าใบนี่ใบละสามสิบบาทซื้อกับ แซด เอ็ม นะ แต่จะมีบางคนที่ขายยี่สิบเก้า แต่ก็ต่างกันแค่บาทหนึ่งอ่ะ อืม ก็แล้วแต่ใครจะซื้อ เดี๋ยวมาลองเปิดดูว่ามันจะได้แรสักอันหนึ่งไหม ผมเห็นหลังอ่ะ หลังแพงมาก หลังระดับแรแพงมาก ไม่รู้ว่ามีอะไรแพงอีกหรือเปล่านอกจากหลัง เอ้ยผมว่าเท้า เท้าก็น่าจะแพงนะ อืม status ดีอ่ะ หลัง ผมว่าหลังกับเท้าอ่ะแพงเอ้ยผมด้วยปะ หลังเท้าผมหรือเปล่าที่จะแพงอ่ะ เพราะว่า เออมันบวกสเปรย์อ่ะ อ่ะ ลองมาเปิดดูแล้วกันนะ สิบห้าใบ ขอแรสักอันหนึ่งเถอะ มันไง <laughs> อี พี คูณสามมาแล้วฮะ ไปอีกลูก เอออุ้ย unique ก็เอา unique ก็เอาวะ จังหวะนี้ ไหนอะอ๋อ มันต้องไปเปิดก่อนเหรอ มันต้องไปเปิดสุ่มตัวด้วยเหรอ ใช่ปะขอดูค่อย ขอดูของ unique หน่อย เอ้า อยู่ไหน อ๋อ นี่มันอยู่นี่เหรอ อ๋อ มันเป็นของ normal ของ unique ของ unique อืม ก็ของ unique นะ ไหนวะไหนวะ โอเค สิบสามใบครับ ขอแลกสักหนึ่งอัน จี อี ก็หนึ่ง เอ็ม นะ สามสิบบาท ไม่คุ้ม โอ้โห อันนี้ก็ไม่คุ้มอีก ห้าใบผ่านไป ได้ unique มาแค่ชิ้นเดียวครับเปิดโอ้โห unique สองแล้ว อีกเก้าใบวะ ต้อง ต้องแลกสักอันนึงอะถึงจะแบบ ถึงจะได้ทุน อุ้ย ได้ จี อี สองใบ อือหือ แพ็กยาอีก อืม จี อี มาอีก หูได้เยอะว่ะ จี อี อีกห้าใบ เออ unique อีกอันนึงอะชื่อ เอ้ย อืม ผมเห็นชื่อขึ้น ผมก็นึกว่าของ rare unique อีกแล้ว อีกสามใบ หมดหวังแล้วมั้งเนี่ย ตอนแรกผมว่าจะเปิดเยอะๆ แต่ผมว่าไม่รู้จะเปิดเยอะทำไมอะมัน เซตมันไม่ได้แพงขนาดนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันจะเข้า ไม่ได้สักอัน มันจะเข้าเดือนละเซตนะ หลังจากนี้เขาจะอัพเดือนละเซต เซตที่มี E นะเขาจะอัพเข้ามาเดือนละเซต นี่สิ่งที่ผมได้ก็จะมีหน้า ลองใส่ดูไหม อ่า นี่ประมาณนี้ เฮ้ย ก็เท่ดีอยู่นะของ unique เฮ้ย เอามาโคนใส่ก็เท่ เอ้ย เฮ้ย มาโคนใส่หัวดีป่าวะ เอามาโคนใส่หัวดีป่ะ เท่ดีนะ แต่ status status ค่อนข้างง่อยอ่ะ บวก def อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาขายกันเท่าไหร่ แต่ยังไงมันก็ไม่กำไรอยู่แล้วครับ เพราะมันของ unique อะนะ ส่องดูซิ ผมก็จะขายเลยแล้วกัน ไม่ใส่หรอก มันชื่อว่าอะไรเนี่ย Fire ไม่ขึ้นว่ะ Unique Unique Silver นี่หรอ โอ้ก็ชิ้นละ ชิ้นละ M หรือเปล่า ตีไปชิ้นละ M อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้กลับมา สี่ M สี่ สอง แปด แปดสิบบาท ซื้อไป สี่ร้อยห้าสิบ ได้มา แปดสิบ บาท ไม่ถึงด้วยมั้ง เอ้ย แต่ว่าเรามี จี อี ป่ะ เราได้บัตร จี อี มา หก ใบ บัตร จี อี ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย บัตร จี อี โอ้โห เจ็ดแสน เจ็ดแสน อู้ หกใบ หกใบนะ เจ็ดแสน หกใบก็สี่ล้าน อ่า แปด เอ็ม แปด บวก สิบสอง เอ็ม แล้ว เอ้ย เริ่มใกล้ทุนเข้ามาแล้ว แล้วก็มีอะไรด้วยอ่ะ มีแพ็คยาก็ แพ็คยาก็ไม่แพงครับ แพ็คยา แพ็คยา แพ็คยาอยู่ที่ สองแสนเจ็ด สองแสนแปด ก็ขาดทุนอยู่แล้วแน่นอน ไม่ต้องอะไรมาก เดี๋ยวผม ไข่ใหม่เหรอ ไข่ใหม่มันชื่อว่า F I E ไข่ใหม่ โอ้ ถ้าเป็น M เนี่ยใบละ หนึ่งจุดสอง M นะ ก็แพงน่าดูนะ ซื้อสักใบหนึ่งป่ะ ซื้อเป็น M สัก เออ เราก็มีแคสนี่หว่า ทำไมเราไม่เอาแคสซื้อ แต่แคสมันแพงมาก อยากเปิดอีกสักใบหนึ่งลองดูอ่ะ ขอใบหนึ่งแล้วกัน อืม เผื่อได้ลุ้น คอนเทนต์แบบนี้เราก็ขยันทำเนาะ ทำทีไรก็ขาดทุน อุ้ย <laughs> ได้มือมาเพิ่มอันนึงอ่ะ ได้มือมาเพิ่มอันนึง อ่ะ นี่ เท่ป่ะมือ เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้มันแหวน เอ้ย แล้วถ้าใส่เข้าไปทำไมมันกลาย ไอ้กำปั้นใหญ่ๆคือแหวนฮะ อ๋อ อ๋อกำปั้นใหญ่ๆคือแหวนว่ะ นึกว่าถุงมือ สรุปว่าก็เจ๊งอยู่ดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เอ็ม บวกกับ แปด เอ็ม ก็ <laughs> ประมาณนี้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก มาเปิดเล่นๆเฉยๆ ลองเปิดดูกับไข่ที่เขาอัพเข้ามาใหม่ นะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย